ครับจะร่อนดูนะครับ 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 สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับผม หลังจากที่ หยุดไปนานไม่ได้เอาคลิปอะไรลงสักอย่างนะครับผม อ่าวันนี้ก็ทำ กลับมาเหมือนเหมือนเดิมครับ เครื่องร่อน แต่ทีนี้เป็นเครื่องร่อนขนาดกลมๆนะครับผม ดูลักษณะแบบนี้ไม่น่าจะบินได้นะครับผม ก็มาลองทำดูนะครับผม ผมก็ลองทำดูตาม แบบของเขาว่าจะบินได้หรือเปล่าก็ ก็มาลองดูทีหนึ่งว่าไปทดลองบินดูนะครับผม วิธีทำง่ายๆนะครับผม ทำง่ายๆทำจากกระดาษ เอ สี่ นะครับผม เอากระดาษ เอ สี่ มาทำแป๊บเดียวเองไม่ถึงนาทีนะครับผม ท่านอยากรู้วิธีทำมันทำอย่างไรก็ ตามกันมาเลยนะครับ ไปทำด้วยกันเลยนะครับผมไปเลยครับไปเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเริ่มต้น ทำ กันเลยนะครับผม ตอนแรกก็เอากระดาษ เอ สี่ มาทั้งแผ่นนะครับผม เสร็จแล้วก็มาพับพับครึ่ง แบบนี้นะครับผม นะครับ พับให้เห็นนะครับผม ครับพับครึ่งแบบนี้นะครับ นะครับอืม นะครับพับพับครึ่ง พับแบบนี้ครับพับแนวเฉียงแบบนี้ ก่อนนะครับผม ว่า ลองทำแบบเขาดูเนาะว่ามันจะเขาทำอยู่ก็ลองทำ แล้วก็ลองมาทำนะครับ ทำพับครึ่งแบบนี้นะครับผม นะครับ แล้วตรงนี้เราก็ได้ พับอีกครึ่งหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ครับ อ่ะ แนวเฉียงตรงๆนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดส่วนนี้ออกนะครับผม ตัดออกแล้วครับ เสร็จส่วนนี้เราต้องเก็บ ไว้ก่อนนะครับผม เสร็จแล้วเราก็มาทำการพับตรงนี้อีกทีพับครึ่งนะครับผม พับครึ่งแบบนี้นะครับ ครับ พับเป็นครึ่งจนมันสุดสุดที่ว่าจะพับไม่ได้นะครับผม นะครับ เสร็จแล้วก็พับต่อไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับเสร็จเรียบร้อยละ ทีนี้เราก็มาพับที่ใช้มัน เป็นวงกลมนะครับผม นะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็จะตัดให้เป็นวงโค้งเป็นกลมนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับผม นะครับ แล้วก็กาวทานะครับผม ทาทั้งสองชิ้นเลยนะครับ นะครับผม นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ในเครื่องร่อนที่เราจะร่อนนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยง่ายๆนะครับผม ลงไปทดลองร่อนดูก็ ทีนี้ กระดาษที่ใส่นะครับคือ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ติดตรงนี้นะครับกาวติดนิดนึง เรียบร้อยแล้วครับผม เครื่องร่อนแบบง่ายๆทำจากกระดาษ เอ สี่ นะครับผม ดูว่ามันจะบิน หรือไม่บินเดี๋ยวเราเราก็จะไปทดลองบินกันดูนะครับผม นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปร่อนดูว่ามันจะบินไปไกลไหมครับผม ถ้าท่านทั้งหลายจะทำก็ทำแบบผมนะครับผม ง่ายๆครับผมง่ายๆเอาทำจากกระดาษ เอ สี่ แผ่นเดียวนะครับผมเป็นเครื่องเครื่องร่อนแบบใหม่นะครับผม จะมาทดลองบินกันดูนะครับผมไปด้วยกันครับ ครับจะร่อนดูนะครับ